กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยครอบครัวมีสุข
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูป๊อปอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้คุณครูป๊อปก็จะมีบทเรียนการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ และในวันนี้คุณครูป๊อปจะมาสอนเรื่องการไหว้ การไหว้จะเป็นยังไงนั้น คุณครูป๊อปจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กัน และก่อนที่จะเรียนรู้ คุณครูป๊อปมีบทเพลงเพลงหนึ่งจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ก่อน เราไปกันเลยค่ะ
เพลง ยาหยาย่า
ยาหยาย่า ยีหยียี่ คุณยายซักผ้า คุณตาสระผม ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอลเกต สบู่วิเศษวิเศษจริงจริง ปัก
เด็กๆฟังทันกันไหมคะ ถ้าไม่ทันเรามาเรียนรู้กันอีกรอบนึงนะคะ ยาหยาย่า ยีหยียี่ คุณยายซักผ้า คุณตาสระผม ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอเกต สบู่วิเศษวิเศษจริงจริง ปากกระเป๋ายิงชุ่ม เรียนรู้วิธีการไหว้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประนมมือให้มือแนบชิดติดกันเป็นรูปดอกบัว ขั้นตอนที่สอง ก้มศีรษะลง ให้นิ้วหัวแม่มือจรดกับปลายจมูก และปลายนิ้วแนบชิดระหว่างคิ้ว ครูป๊อปจะหันด้านข้างให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประนมมือโดยให้นิ้วชิดติดกันเป็นรูปดอกบัว ขั้นตอนที่สอง ก้มศีรษะลง ให้นิ้วหัวแม่มือจรดกับปลายจมูก และปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าการไหว้คืออะไร การไหว้นะคะเป็นมารยาทไทย และเป็นวัฒนธรรมไทย เวลาที่เราพบปะกันหรือจากลากันค่ะ และนอกจากการไหว้นะคะ และยังมีการขอโทษ ขอบคุณ เอ๊ะ แต่เด็กๆคงยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะใช้ทั้งสองอย่างนี้ยังไง และวันนี้ครูป๊อปก็มีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ ไปเลย
ของเด็กๆก็จะต้องพูดว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และเมื่อเด็กๆเดินไปชนเพื่อน เด็กๆก็จะต้องพูดว่า ขอโทษนะจ๊ะ ส่วนถ้าไปชนผู้ใหญ่ ก็จะต้องพูดว่า ขอโทษครับ หรือขอโทษค่ะ และเมื่อมีคนเอื้อเฟื้อหรือให้ของแก่เรา เมตตาเรา หรือว่าช่วยเหลือเรา เราก็จะต้องพูดว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และเมื่อเราทำของใครเสียหาย หรือว่าทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ หรือในกรณีที่เรารู้สึกผิด ก็ให้เรากล่าวคำว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ การขอโทษเป็นการแสดงความรู้สึกว่าเรารู้สึกเสียใจที่ทำผิดไปจริงๆค่ะ การขอบคุณและขอโทษ เป็นคำพูดที่ดี และเด็กๆจะต้องทำให้เป็นนิสัยด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการไหว้และการไหว้ในโอกาสต่างๆ เด็กๆอย่าลืมไปลองปฏิบัติกันที่บ้านกันดูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ